อี พี หก นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับกับการ restore เจ้า Benz นะครับ W สอง สอง ศูนย์ S สอง แปด ศูนย์ คันนี้
ครับ
ตอนนี้ออกจากร้านภายในเรียบร้อยแล้ว อี พีที่แล้วคุณผู้ชมเห็นไหมมันจะไม่มีเบาะตัวนี้
ใช่ครับ อ่า
ตอนนี้ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเองก็ไม่ค่อยจะกล้านั่งนะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่ากลัวมันจะเลอะมากนะครับตอนนี้สวยเลยนะ
<laughs> ครับ ใช่ครับ
สวยเลยแต่ยังมีเก็บรายละเอียดที่อู่สีอีก
อ่าครับ
นะครับเดี๋ยวกำลังจะเข้าไปอู่ของเฮียบีเขา
อ่าใช่ฮะ
ดูผ้าหลังคานะคุณผู้ชมครับ
คือก็
สวยงามแล้วนะ
ก็ผมว่าก็เรียกได้ว่าค่อนข้างใหม่มากแล้วนะตอนนี้นะ
ใช่ใช่
ผม happy แล้วใหม่ขนาดนี้ใช่ฮะ
พี่เบนลองรีไอ้นี่หน่อยวิทยุอ่าเสียงมันซ่าอ่านะครับแล้วก็เดี๋ยวลูกค้าเนี่ยเขา
เห็นไหมฮะ
request มาว่าอยากจะเปลี่ยนให้เป็นจอ Android
ครับผมใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวทางร้านจะจัดการให้เขาเรียกว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วกัน
อ่าใช่ต้องเป็นขั้นตอนสุดท้ายอยู่แล้วครับ
ใช่นะครับเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูนะนี่ไฟตรงนี้นะติดแล้วนะเห็นไหมฮะฟืบกระจกแต่งหน้าฟืบติดแล้วนะฮะเห็นไหมฮะโอ้โหอ่าคอนโซลคอนโซล
เรียบเรียบร้อยดีฮะก็เดี๋ยวเดี๋ยวพอเดี๋ยวตอนนี้เราจะส่งรถไปขัดสีก่อนนะฮะ
นะครับ ครับ
แล้วก็ทำแล้วก็ถอดเอาล้อแม็กไปที่โรงงานล้อแม็ก
ครับ
เพื่อที่จะทำสีปัดเงาใหม่ครับผม
อ่า
เสร็จแล้วเราต้องกลับมาร้านภายในอีกทีนะฮะเพื่อเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย
แล้วก็ wrap เบาะ
และเบาะให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งไปร้านวิทยุเพื่อติดตั้งจอ Android
ใช่ครับการ wrap เบาะเนี่ยก็คือจะ wrap เป็นแบบเหมือนใหม่ออกจากศูนย์นะครับคุณผู้ชมก็คือเราจะไม่แกะแล้วจนจะไปถึงมือลูกค้า
ครับ
ตอนลูกค้าใช้แล้วนะครับ
ใช่ฮะ
ดูสิฮะ
คืออยากจะให้ดูตอนสภาพตอนมากับตอนนี้มากเลยอ่ะ
โอ้โหคนละเรื่องเลย
คือมัน บอกแล้วมันแตกต่างกันมาก
หนังคนละม้วนเลยนะตอนนี้
ใช่ฮะใช่ฮะ
โอ้โหดูเธอสิ
เหมือนได้รถใหม่อ่ะ
อ่า
ถือว่า happy นะโอเคนะ
happy นะครับคุ้มค่ากับการรอคอยนะครับเห็นไหมฮะ
ใช่ครับผม สะอาดสะอ้านเลยคราวนี้
โอ้โห
ทุกอย่าง
ชื่นใจเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเจอกันที่อู่พี่บีเลย
Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep the gotta keep the gotta keep the flame on. Gotta keep the flame on.
ตอนนี้นะครับเรามาถึงอู่เสี่ยบีแล้ว
ครับ
นะครับ จะเอารถคันนี้มาประกอบคิ้วรอบคันต่างๆ
ครับ ครับ
แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือขัดสีใช่ไหมเสี่ยบี
ถูกต้องครับผม
ขัดสีแล้วก็
ครับ
ทำสีล้อแม็กใหม่
ครับผมก็เดี๋ยวจะมีส่งสีเอาล้อแม็กเนี่ยส่ง
จะที่
อ่า
โรงงานทำสีให้นะครับ
อ่า
อ่า
ก็คือเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อย
ครับ
เสร็จจากขั้นตอนนี้ก็คงไม่มีอะไร เราก็จะต้องไปเก็บรายละเอียดเรื่องจอแอนดง Android ที่ลูกค้าสั่งไว้
ใช่ฮะ
แล้วก็ไปร้านภายในอีกไหมพี่เบนไม่ต้องละ
ก็ต้องไปในไปไปภายในอีกรอบครับ ให้เขาเช็ดทำความสะอาดแล้วก็เคลือบ
เอาไป เช็ดทำความสะอาดแล้วก็
แล้วก็
แรป
แรปเบาะ
อ่าแรปเบาะ
ตอนนี้ก็มาให้พี่บีเขาประกอบไอ้อะไรชิ้นส่วนต่างๆก่อนฮะ แล้วก็ขัดสีรอบคัน
อ่า
นะฮะ แล้วเดี๋ยวพี่บีเขาจะส่งล้อไปที่โรงงานล้อแม็ก
อืม
จริงๆแล้วล้อไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะ แต่ว่าเราต้องการให้มันดูใหม่
อ่าใช่
นะครับ ดูใหม่ ให้สมกับตัวรถนะครับ
ครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่บีก็จะจัดการขัดไฟน่องไฟหน้าอะไรให้เรียบร้อย
อ่า
ครับผม
ไฟหน้าก็ออกใสอยู่แล้วแต่ต้องการใสอีก
ครับ
กี่วันเสร็จ
<laughs>
ขออาทิตย์นี้
ก็ต้องดูที่ร้านล้อแม็กที่เราส่งโรงงานนี่แหละครับ
ล้อแม็กเป็นหลักใช่ไหม
อ๋อก็คือก็คือก็คืองานจะงานจะไปค้างที่โรงงานล้อแม็กนี่แหละ
อืมว่าเขามีคิวหรือเปล่า ใช่ซะส่วนใหญ่
แต่ตัวสีรถเสร็จแน่นอนอยู่แล้ว
อ่าฮะ
มันเสร็จก่อนล้อแม็กมาอยู่แล้ว
อืม
อ่า ก็น่าจะรับรถได้ ถ้าไม่ก่อนปีใหม่ก็หลังปีใหม่
คือจริงๆจะอยากจะเร่งให้
น่าจะก่อนปีใหม่
ผมผมจะเร่งให้เสร็จภายในเดือนนี้แหละ
อ่า อ่าฮะ
อืม
ในเดือนนี้แหละฮะ เพราะว่าจริงๆมันเหลือไม่เยอะแล้วล่ะ คิดว่าเนี่ยล้อแม็กขัดสีประกอบไม่เหลืออะไรแล้ว แล้วก็ไปคลีนภายในอีกรอบนึง แรปเบาะแล้วก็ติดตั้งจอ Android แค่นั้นเอง
อ่าก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว
เรียบร้อยแล้ว ใช่
นะครับ
คิดว่าจะให้เร็วที่สุด นะฮะ ก็เลยพามาดูกันก่อน
นี่ขนาดยังไม่ได้ขัดสีนะ
ใช่ ยังไม่ได้ล้างเลย
นี่ขนาดยังไม่ได้ขัดนะ ยังไม่ได้ล้างนะ คุณผู้ชมดูสิ งามมากนะครับ เห็นแล้วก็คันเองเหลือเกิน
อืมแล้วขับดีด้วยนะ
<laughs> ขับดีนิ่มนวลมากนะครับ
อ่า
ในภายในรถก็เงียบมาก
เดี๋ยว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 บางคนอาจจะเห็นว่าเฮ้ยไฟท้ายแตกเป็นรอยหรือเปล่าไม่ใช่นะ
นะครับ อ่า
มันเป็นไอ้กระดาษกาวรอยกระดาษ
ครับอันนี้เช็ด
อ่าฮะ
กาว
ออกครับอันนี้เช็ดออกไม่มีปัญหา
อ่านี่เช็ดออก
เดี๋ยวตรงนี้เอาออกนะครับ
อ่าเดี๋ยวพี่บีจัดการให้ทุกอย่างฮะจบปัญหาด้วยบี
ออกไปรับรองสวยใสแน่นอน
ครับ
นะครับ ลูกค้าเตรียมรับรถได้เลย อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับ จะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ